พี่น้องครับสวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์นะฮะวันนี้ผมจะเดินทางไปที่กิจจักจัางนะครับไปร่วมนมัสการพระเจ้ากับพี่น้องที่นั่นนะครับวันนี้จะมีโอกาสได้ฟังคำเทศนานะครับจากอาจารย์สวงจิตแจ้งนะครับซึ่งท่านเองก็เป็นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณผมนะครับสอนมั่พีผมตอนที่ผมรับเชื่อนะฮะจริงๆเราก็เป็นเพื่อนนะครับเรียนมาด้วยกันที่กิจจักไม่ใช่กิจจักที่โรงเรียนบุรณะลำลึกนะฮะ ที่จังหวัดตรังจะมีโรงเรียนคริสเตียนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมีสามโรงเรียนนยกันโรงเรียนที่เป็นของคาทอลิกนี่ก็อารุโนไทยถ้าจาชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็โรงเรียนตรังคริสเตียนโรงเรียนบัวนาลำลึกนะครับผมก็เรียนทั้งสองโรงเรียนเลยนะฮะแต่ตอนที่เรียนอยู่นั้นผมไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับก็มาเจอชั้นบนสูงเมื่อผมย้ายจะกลับจากกรุงเทพตอนนั้นอยู่โรงเรียนวัดที่กรุงเทพโรงเรียนวัดบามปะเกาะ เป็นเด็กวัดเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็ย้ายมาเรียนตรังคริสเซียนอ่าอยู่โรงเรียนบัวนนะ้ำลำลึกนะครับก็มีโอกาสได้เจออาจารย์บรรสวนนะครับเรียนห้องเดียวกันพ่อผัวอาจารย์บรรสวนก็เป็นคริสเซียนนะครับทั้งครอบครัวนะตอนนี้พี่ๆน้องๆก็รับเชิดพระเจ้าทั้งหมดเลยนะครับขอขอบคุณพระเจ้าก็เราก็คาดหวังพี่น้องครับถึงว่าเราไม่ได้เกิดจากครอบครัวคริสเตียนนะโดยตรงนะครับแต่เราก็าอยากจะ เห็นนะครับพี่น้องในครอบครัวนะครับคุณพี่คุณน้อ,องทั้งหลายแล้วคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องนะครับเข้ามาเป็นกตียนนะครับอย่าว่าแต่บรรดาเครือญาติและพี่น้องครับแม้แต่เพื่อนๆที่เรารู้จักนะครับเพื่อนสนิทของเราเนี่ยเราก็อยากให้เข้ามาเป็นกริสเพราะการประกาศเป็นพยายนก็ต้องเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสําคัญนะครับโดวยเพายิ่งการสร้างสัมพันธ์ก็ดี นะการมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคือการให้คนเนี่ยมาสนใจเรื่องพระเจ้าเนี่ยพี่น้องครับตัวเราเองเนี่ยนะครับรก็ต้องโอเคด้วยนะฮะคำว่าโอเคหมายถึงว่าเราเคยพูดเราเคยแบ่งปันกับเขานะครับเรื่องการมีชีวิตคิสเซียนนะครับเช่นคิดเซียนเราไม่สุบูรีไม่กินเหล้าเราไม่เที่ยวผับเที่ยวบาร์ คิดเสียนไม่โกหกนะประมาณนี้นะครับหรือคิดเสียนถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันเราก็จะคืนดีกันนะเพราะเราเชื่อฟังพระเจ้านะครับเราช่วยเหลือกันพะวงดูแลซึ่งกันและกันไม่หว่นความแตกร้าวนะครับไม่ฉากันประมาณนี้นะครับเราอาจจะเคยพูดถึงข้อประกำพีหลายข้อนะครับให้กับหลายคนฟังใช่ครับก็ฟังพี่น้องครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ดูชีวิตเราด้วย ว่าชีวิตเราเนี่ยกับสิ่งที่เราพูดออกไปนะครับมันตรงกันหรือเปล่าใช่ไหมฮะเพราะการสําแดงชีวิตด้วยความเชื่อนะครับมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเราเป็นคิดเสียนแบบนั้นหรือไม่คือเป็นคิดเสียนที่สะท้อนนะความจริงจากพระคำออกมาปเป็นการกระทํานะครับจนเป็นเหตุให้คนที่สนใจนะครับเริ่มที่จะเปิดใจมากขึ้นนะครับ เราเองกาที่ใช้สิทธิอำนาจนะครับในพระนามพระเยซูนะฮะในการอธิษฐานการรักษาที่มาจากพระเจ้าเผื่อพี่น้องหรือคนในครอบครัวที่เจ็บป่วยอยู่หรือเพื่อนๆของเราตัวนี้ก็เป็นองค์ประกอบในการประกาศทั้งสิ้นนะครับเพราะเมื่อเขาได้รับสัมผัสการเยียวยาอย่างอัศาจรรย์จากพระเจ้านะครับผมก็เชื่อนะครับว่าเขาจะมีโอกาสที่จะนะครับเรียนรู้แล้วก็สนใจมากขึ้นนะครับ โอเคพี่น้องครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่จักรังแล้วครับก็ไม่ไกลพี่น้องครับจากบ้านผมมาก็ไม่ไกลนะครับเดี๋ยวดูว่าวันนี้เนี่ยผมจะพบปากกับใครบ้างนะครับผมยังไม่รู้เลยนะฮะแต่มาแต่เช้านะครับเพื่อว่าจะมีโอกาสนะครับได้พบปากกับพี่น้องบางท่านนะครับได้พูดคุยกันบ้างรดูระเบียบตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ระเบียบการจะเป็นยังไงนะครับเกี่ยวกับพี่น้องที่ มาร่วมมัสการนะครับก็ต้องดูกันก่อนเดี๋ยวเจออาจารย์นาศัก์แล้วครับเดี๋ยวดูว่าจะเป็นอย่างไร พี่น้องครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะเลิกบทเสร็จนีผมก็อยู่ร่วมพูดคุยกับพี่น้องหล,หลายๆท่านนะครับก็คุยกันนานพอสมควรนะครับตอนนี้ก็สามโมงครึ่งแล้วนะครับกลับบ้านก่อนนะครับออกด้านหลังก็ได้นะครับแต่ว่าผมออกด้านหน้าด้กว่าเดี๋ยวออกถนนวิยอด ก็มีพี่ร้อนะครับบางทีเป็นนักท่องเที่ยวนะครับก็เข้ามาถ่ายรูปกับอาคารหลังเก่านะครับที่จักหลังเดิมเพราะว่าสไตล์น,น,ตบบตน,ตน,นี่เป็นสไตล์แบบตะวันตกนี่นี่เป็นักท่องเที่ยวก็ามาถ่ายรูปกันนะครับผมเองก็รับบัตรจดสมานะครับในอาคารหลังนี้นะครับ วันนี้ก็มีพี่น้องรับบัตรสมาิด้วยนะครับว่าเป็นลักษณะแบบสินทมนะครับไม่ได้ไปจุ่มตัวนะก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปแบบนะครับในในส่วนของให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับเหมือนเป็นสัญลักษณ์นะครับให้ทุกคนได้เข้าใจตรงไปก็เข้าสู่ถนนวายอดเลยนะครับ ตอนแรกถ้าว่าเขาไม่มีข้าวมื้อเที่ยงให้นะครับผมกล่าวว่าจะไปทานมีร้านอยู่ร้านหนึ่งนะครับใกล้ๆที่ผมล้างรถเนี่ยก็อร่อยดีนะครับโอเคผมจำได้แล้วพี่น้องครับสามแยกข้างหน้าผมมก็เรียกว่าสามแยกหมี ว่ายอดตรงไปกระบี่นะครับตรงไปนครศรีธรรมราชนะครับทางนี้นะวันนี้มืดฝนแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเย็นๆค่ำๆฝนจะตกหรือเปล่านะ วานผมก็มาที่เขาเรียกว่าอะไรเซ็นเตอร์พอยท์นะครับเป็นเหมือนถนนคนเดินนะฮะมีขายพวกเสื้อผ้ากระเป๋านะครับแล้วก็มีขายอ่ขาแลขายอาหารเยอะเลยนะครับขายปิ้งย่างอะไรก็เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะเมื่อวานนี้ก็มีประหมึก นะครับปลาหมึกที่เขาต้มกับน้ำหมึกของมันนะฮะเป็นปลาหมึกไข่ตัวเล็กๆนะครับแต่พอดีผมเหลือไปเห็นอาหารที่อย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้ทานมานานแล้วก็วคือขาหมูกับใบชมวงเป็นแบบต้มออกน้ำเปรี้ยวๆนะครับก็เลยซื้อมาเขาขายชุดละ50บาทนะครับก็ซื้อมาเก็บแค่ตู้เย็นไว้นะครับ่อนเช้าก็มาอุ่นให้ร้อนนะทานกับ ข้าวตอนเช้าถึงจะมาโบสถนะวันนี้ที่โบสก็มีหารกล่องนะครับเจ้าภาพก็คือโรงเรียนบูน่ะลำลึกนะครับโรงเรียนเก่าผมเองนะมาเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารเพื่เที่ยงนะครับก็ทางโบสก็ประกาศว่าองค์กรใดหรือว่าครอบครวดดัวใดนะครับอยากจะมีส่วนนะครับคืออาหารที่จัดมาเป็นกล่องที่เลี้ยงเนี่ยนะครับก็ตกประมาณ5,000บาท วันนี้พี่น้องก็มากันเยอะเหมือนกันนะครับทราบว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเริ่มแบบเหมือนเดิมน,นะครับมีเรีนวีตอนเช้าพี่น้องต้องรีบมานะครับวันนี้เห็นอาจารย์พลสูงก็พูดว่าเดี๋ยวอาทิตย์ถัดไปนะครับก็จะเปิดเต็มรูปแบบร้อเปอร์เซ็นเหมือนเดิมนะครับก็คิดจ,กจักกลางเป็นคิดจักที่ใหญ่นะครับพี่น้องเรามีคิดจักรูปเยอะผสมควรมีกลุ่มเซลลตามบ้านก็เยอะอยู่เหมือนกัน วันนี้ก็เจอพี่น้องแฟนคลับบางท่านนะครับก็เข้ามาทักทายถ่ายรูปก,กันไปนะครับแล้วก็มีกลุ่มนะครับวันเสาร์ผมก็จำไม่ได้ว่าตรงนั้นเรียกว่าอะไรนะครับวันเสาร์เนี่ยเขาย้ายผมไปไปแบ่งปันพระคัมภีนะฮะในกลุ่มนะครับวันเสาร์ก็นัดเจอกันที่โบสถ์นะครับไปรถตู้เป็นรถตู้โบสถ์ ก็ยินดีพี่น้องครับเพราะว่าก็อยากจะมาเป็นพรนะครับกับพี่น้องนะครับเมื่อพี่น้องอยากให้ไปแบ่งปันหนุนใจเราก็ยินดีนะครับวันนี้กลุ่มเดิมผมเนี่ยเมื่อสมัยที่ผมอยู่ที่จักรตังเนี่ยตอนนี้เนี่ยละลายหายไปหมดแล้วนะครับก็เมื่อกี้นั่งกันมาเราจะดูว่ามีพี่น้องคนไหนบ้างที่จะมารวมกลุ่มกันได้ไหมเนี่ยตอนนี้มีกลุ่มบุรุษสตรีกลุ่มยังโคร กลุ่มโปรนะครับแต่กลุ่มของผมก็กลุ่มคนไว้ทำงานมันก็เหมือนกับเลยกลุ่มโปรมานิดหนึ่งนะเป็นช่องว่างที่ยังไม่ถึงขนาดต้องไปกลุ่มบุรุษนะครับคือใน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 ภาพรวมเนี่ยของคำว่าบุรุษต้องเป็นผู้สูงอายุหน่อยน่าจะ6กอัพนะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวถ้าอยู่ประมาณ 55นะครับถึง65 60เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็แล้วแต่พี่องครับก็บางคุยกันอยู่เพราะว่าผมก็เพิ่งมาร่วมวันนี้เป็นวันแรกนะครับอาทิตย์ถัดไปนี้ผมก็จะไม่มีคิวเทศที่ไหนนะครับอาทิตย์ถัดไปนี้เป็นอาทิตย์ที่4นะครคงมาร่วมในมัสการที่กิจจักกงนะครับส่วนอาทิตย์ที่5้านั้นนะผมจะต้องไป แ่งปันพระคำพระเจ้านะครับที่คิดจากกันตังนะครับตัวนี้เรียกว่าสารแยกหมอวิทย์นะครับตรงนี้ที่พอมีชื่อเสียงอยู่ก็คือร้านกาแฟขอช่องกาแฟขอช่องเมื่อก่อนผลิตที่นี่นะพี่น้องครับแลาเขาคั่วไปได้กาแฟจะหอไมไปถึงบ้านคุณพ่อผมเลยนะแต่ตอนนี้ไม่ได้ผลิตที่นี่แล้วนะครับแต่นี่เป็นจุดเริ่มต้นนะของกาแฟขอดช่องนะครับเรียรว่ารุ่นบุกเบิกนะประมาณนั้นนะ ตอนนี้เรื่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็ยังดูดูอยู่พี่ไปครับยังสรุปไม่ได้นะครับพยายามดูว่ามีมีปัญหาอะไรบ้างในแต่ละรุ่นนะครับก็เท่าที่ดูแล้วเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่นะครับรถ pcx นะครับ pcx เนี่ยเขาบอกว่าจะมีปัญหาตรงไอ้ตัวประกบข้างมันจะมีเสียงนะฮะแล้วมันจะออกเตี้ยเต้น,นะครับแล้วก็เขาแนะนำว่าให้ไปดูรุ่น a d v e n t u r เ นะครับอีกตัวหนึ่งนะร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับอันนั้นจะแบบเหมือนกับรถกึ่งวิบากด้วยนะครับจะสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะบ,บนถนนเรียบแบบนี้ก็โอเคนะครับเกิดจำเป็นต้องไปเจอถนนที่ขรุขรกหน่อยเนี่ยเจ้าตัว a v e n n g r r o o n d a ตัวนั้นเนี่ยมันยังปรับสภาพได้นะครับแต่ถ้า PCX นี่ไม่ได้เลย ก็ดูดูไปก่อนพี่น้องครับซื้อซื้อแน่นอนพี่น้องครับเพราะว่าผมก็ไม่สามารถนะครับใช้รถวุนใดกันนี้นะครับขับในตัวเมืองไปนี่นไปนี่บางทีจอดซื้อของก็ไม่มีที่จอดบางทีไปซื้ออาหารก็จอดไ,ไกลๆพก่นะอครับเดินะนะก็เลยคุยกับคุณพ่อแล้วว่าคงต้องถอยมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งเน่องจากผมเป็นคนที่สูงร้อยประมาณ70็ดสิบเจยแปนะครับตัวใหญ่ เพราะนั้นตอนแรกเพราะว่าไม่เอารถผู้หญิงล่าเล็กๆอ้โหมันดูไม่สมส่วนประมาณนั้นนะครับก็น่าจะกระเถิบกันมาเป็นนักร้อยห้ที่เป็นตัวถังที่ดูใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้รถ Honda Fusion นะครับในยุคแรกตอนนั้นพี่น้องครับยี่สปีก่อนเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีการผลิตรถเกี่ยวกับเกียร์อัตโมัติแบบนี้มาขายในเมืองไทยนะ ตอนนั้นจะเป็นรถนำเข้านะครับตัวใหญ่นะครับผมซื้อต่อจากเพื่อนอีกทีหนึ่งนะนั้นซื้อสองคันเลยพี่นะครับคันร้อยี่สิบห้าซีซีคันหนึ่งแล้วก็คันสองร้อยสิบสี่คันนึงโอเคพี่น้องครับถึงบ้านแล้วนะฮะพบก,กับ้าพระเจ้านะครับใช่พอนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ